สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่อง Ryan Story ครับตอนนี้เราอยู่ที่งาน mini motor show ใน The Mall Life Store ท่าพระชั้นใต้ดินนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถกันนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้รีวิวกันนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างไปดูคันนี้ครับคือ BYD Seal นะครับผมราคาเริ่มต้นที่1.2 ล้านครับ เราเข้าไปดูกันเลยครับ ว่าเป็นไงไปดูกันเลยครับบอกคน อันนี้คือเบาะคนขับนะครับ เราเข้าไปนั่งนะครับ โอ้โห สวยอะ่ะ ผมกลัวทำเขาพังนะครับ อันนี้จะมี มันจะไม่ใช่รถเก่านะครับ จะมีเวลาขับไปกี่กิโลเนี่ย กิโลเมตรเนี่ย มันจะมีว่าเราขับไปกี่กิโลแล้วมันจะขึ้นเป็นอัตโนมัติเป็นจอเหมือนจออัตโนมัติ อันนี้คือเกียร์ครับ มันเป็นเกียร์ออโต้แบบใหม่เลยนะครับ อันนี้คือจอนะครับ จอ มันเหมือนแท็บเล็ตนะครับเหมือนจอรถรูปแบบใหม่เลยนะครับ โอเค ส่วนเบาะหลังนะครับ นี่ครับ เบาะด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่นั่งเหมือนรถเก๋งทั่วไปเลยนะครับ อันนี้คือผมขอไม่เข้านะเดี๋ยวรถเดี๋ยวเขาเสียหายครับ อันนี้คือ สวยเนาะโอเค ขอบคุณครับ ปิดรถเลย อันนี้นะครับก็คือเรามาดูประตูหลังกันบ้างอันนี้ที่ใส่ของนะครับ สามารถใส่ของได้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมเหมือนรถเก๋งทั่วไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็ อยู่ขึ้นว่าเราใส่อะไรครับ แต่ว่าอาจจะใส่ของเล็กๆก็ได้ แต่ว่าของใหญ่อาจจะไปใส่ไม่ได้นะครับผม โอเค เราไปดูคันต่อไปนะครับผมครับคันนี้เท่าไหร่ครับ
ตามราคาเลยครับ
อันนี้ ไหนอะ อันนี้100,000
ล้านล้านล้านเท่าไหร่ดีล้าน
ล้านห้า
ล้านสามสองเก้าครับ
ล้านสามสอง1,329,000 บาทนะครับผมก็นี่ครับรถกระบะฟอร์ด อะไรเนี่ย อันนี้กระบะฟอร์ดแรงเจอร์ครับ four wheel นะครับ four wheel นะครับผม นี่นะครับ อันนี้1.3 ล้านนะครับผมก็ เราดูข้างในผมไม่ขึ้นไปเนาะ อันนี้คือแบบมิติใหม่มากเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ครับผมแล้วก็เหมือนรถกระบะทั่วไปนะครับผม ข้างหลังก็จะมีทั้งหมด นี่อันนี้เบาะหลังนะครับ ก็ คาดเข็มขัดได้ด้วยนะครับผม โอเค ไปรีวิวรถคันต่อไปนะครับ คันนี้นะครับก็ดูสวยงามมากนะครับ นี่อันนี้คือเหมือนกันนะครับผมดูสวยนะครับ อันนี้คือใส่ของได้ครับ สวยมาก โอ้โห นะครับผมครับ คันนี้นะครับก็คือรถ Isuzu D-Max รุ่น 2024 นะครับผม โอ้โห อาจจะไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับผม อันนี้ก็ประมาณ 900,000 กว่าบาทเนาะ ใช่ 900,000 กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้คือภายในห้องโดยสารก็จะเป็น เกียร์ น่าจะไม่ออโต้ก็ธรรมดาเนาะมีจอก็มี อันนี้ด้วยนะครับผมวิทยุนะครับ แต่ว่าเป็นดิจิทัลนะครับผม ก็อันนี้คือเบาะหลังก็มีเข็มมี belt หรือว่าเข็มขัดให้นะครับ อันนี้ดูเบาะกระบะนะครับผมกระบะสวยงามเลยนะครับผมโอเค ไปดูคันต่อไปครับ อันนี้กระบะรถกระบะแบบว่าไม่มีประตูหลัง ไม่มีประตูที่เบาะหลังนะครับ ก็เป็นเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดาครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนรถกระบะรุ่นผมเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีโอเค ผ่านครับ คันนี้คือรถ Mazda นะครับผม Mazda นะครับ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาประมาณน่าจะ ล้านกว่าบาทเลยเนาะใช่ อันนี้ทันสมัยมากๆเลยนะครับผม นี่เบาะหลังก็ทันสมัยเลยนะครับผม คันนี้นะครับรถที่คนชอบขับนะครับ ก็คือเป็นรถเบนซ์นะครับผมราคา อยู่ที่ ล้านกว่านะครับผมก็ นะครับ อันนี้นะครับ ดีไซน์ออกแบบว่ามันสวยงามเลยนะครับผมก็ คือ ข้างในเนี่ยว่าพูดไม่ถูกเลย นะครับ ก็จะมี เป็นเกียร์ครับ แล้วก็เบาะหน้าก็จะมีแอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูเลย เปิดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่ มีไฟด้วยนะครับผม แล้วก็มี อันนี้ครับพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็มี ปุ่ม สตาร์ทรถนะครับ ไม่ต้องใช้เกียร์ก็ใช้กดปุ่มเอาด้วยนะครับผม แล้วก็ จอนะครับ โอเค ปิดนะครับ ปิดไหมนะ ส่วนเบาะหลังนะครับ นี่สไตล์นี้เลยครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอเค มาดูรถคันหรูนะครับ คันนี้นะครับ ก็ มันดึงประตูยังไงมันดึงไม่เป็น อันนี้คือ หรูสุดๆนะครับ หรูที่สุดเลยนะครับผม All New รถเบนซ์เนี่ยกว่าล้านกว่านะครับผมก็ นี่นะครับ โอ้โห โอเค แค่นี้แหละครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครสนใจ อันนี้แค่ผมไม่ใช่เซลล์นะ แต่ว่าผมแค่รีวิวรถนะครับผม เพราะว่าผมเห็น มาเที่ยวมาธุระที่เดอะมอลล์มาซื้อของก็เลย บังเอิญมาเจอครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ